จ้า ลูกน้อยเพิ่นสิกินหมูกระเทียมจ้ะ คุณแม่ก็เลยจัดให้เบาๆ แล้วก็เน้นผักบ่กินโดนตี กินอยู่ดอกจ้ะเพิ่นเป็นคนมักกินผักอ่ะแม่แถมดาวลูกหนึ่ง โอเคบ่คะ แม่แถมดาวให้อีกลูกหนึ่งนะคะ จ้า อุ้ย
ไม่มีซื้อมันใช้บัตรมันไม่มีก็ต้องเอา มันไปซื้อ ผมไม่เคยซื้อผมโม่แล้วมันเป็นกล่องอยู่ไม่มี จ้าวันนี้ซื้อ
<laughs>
มันไม่มี มีก็ต้องเอา มีกี่ยี่ห้อ